แห้งดูก่อน
จืดมาก น้ำส้ม
สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆนะครับนี้ก็เช้าวันใหม่แล้วนะเวลาประมาณหกโมงเช้านะครับที่ไทยก็น่าจะตีห้านะครับตอนนี้ตื่นมาแต่เช้าเลยนะครับงงอยู่นะครับเดี๋ยววันนี้พาไปชมกับข้าวนะครับบุฟเฟ่โรงแรมเหมือนเดิมนะครับเดี๋ยวมาดูว่าโรงแรมนี้จะอร่อยเหมือนโรงแรมเมื่อวานหรือเปล่านะครับโอเคเดี๋ยวเราไปเจอกันที่ที่รับประทานอาหารเลย
เรามาอยู่กับอาจารย์ฟุก เส้าหลินแห่งเมืองจีนนะครับ เป็นยังไงครับ อยากกินผัดผักที่เมืองจีน ตอนนี้คิดถึงอะไรครับ ตอนนี้ ตอนนี้คิดถึงอะไรครับ ส้มตำเราจะคิดถึงอาหารไทยเป็นพิเศษนะแต่ว่าเดี๋ยววันนี้ก็เช้าวันที่สองนะครับเดี๋ยวเราจะพาไปดูว่าที่โรงแรมเนี่ยอาหารจะเหมือนกันหรือเปล่านะครับนี่ เกิดปัญหาแล้วครับเพื่อนๆเราหาห้องอาหารไม่เจอนะครับแล้วเราก็มาสายด้วย น่าจะห้องนี้นะ Restaurant thank you เสียเสียผมคุยภาษาจีนได้นะเพื่อนๆสองวันเนี่ยครับก็คือคำว่านี้ฮาวกับคำว่าเฮี้ยเคี้ยนะครับ <laughs> สวัสดีครับ นี่นะครับก็คือไกด์ของเรานะอ่านี่นะครับเพื่อนๆอันนี้คือเป็นอาหารเช้าของที่โรงแรม แฮมป์ตันนะครับอันนี้มีของแปลกเยอะเลยนะครับที่นี่ดูน่ากินกว่าที่เมื่อวานนะแต่ว่า จะมีอะไรให้เรากินกัน อ่ะมีผลไม้นะครับนี่อืมมีอ่าน้ำนมเต้าหู้นะครับโอเคเดี๋ยวเราต้องรีบไปตักกันก่อนนะเพราะว่าเรามีเวลาจำกัดนะครับนี่ส่วนใหญ่นี่ก็เป็นหัวหน้าไกด์ของเรานะครับที่นำพาเรามาที่นี่นะครับ <laughs> นี่นะครับก็คือที่นี่ก็เน้นเป็นผักนะแล้วก็มีเนื้ออะไรด้วยไม่รู้นะครับและที่สำคัญเลยของชอบของอาจารย์ฟุกนะครับก็คือไข่ต้มนี่นะครับใครชอบสไตล์ฝรั่งก็มีนะครับ อืม ครับอ๋อต้องสุกใช่ไหม
เพราะว่ามีคนเคยฟ้อง
ครับมีเบคอนไส้กรอกอืมนะครับอืม โอเคแล้วก็ อันนี้น่าจะเป็นน่าไม่แน่ใจว่าเป็นที่อุ่นหรือเปล่านะครับหรือว่าเขาจะต้องเอามาวางอีกทีนึงเพราะว่าตรงนี้รู้สึกว่ามันจะจะร้อนนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปตักเจอกันที่โต๊ะดีกว่านะครับสำหรับอาหารก็เดี๋ยวเป็นอ่าเดี๋ยวผมอินเสิร์ตให้ดูนะครับ นี่เราจะ กินแบบอย่างละนิดนะครับ
ลองดูที่อันนี้จะอร่อยเหมือนเมื่อวานไหม
ใช่ครับเราต้องลองนะ เปลี่ยนมา มันมีหลายอย่างนะเราก็เลยต้องชิมทุกอย่างครับอันนี้น่าจะเป็น คล้ายๆน้ำพริกบ้านเรานะ แต่เขาแบบน่าจะเป็นพวกของหมักของดองอะไรเงี้ยมาเมืองจีนครับ เราต้องกินแบบจีนครับ นี่ครับตะเกียบ เขาจะไม่ค่อยใช้ช้อนกันนะที่เนี่ย แต่เราก็ติดไปด้วยก็ดีดูของเราฟุก <laughs> ข้าวผัดกับไข่ดาวนะครับ มาเขาเดินทางมาถึงประเทศจีนนะครับเพื่อนๆแต่เขามานั่งกินข้าวผัดกับไข่ดาวนะครับเพราะว่าเมื่อวานเขากิน <laughs> มาแล้วเขาน่าจะรู้รสชาติแล้วเขาก็เลยแบบ แต่สำหรับเราเนี่ยคือแบบเราต้องมา โอ้โห เช้านี้ กินไม่พอห่อกลับบ้านด้วยนะครับนะฟุกของเราเอาอะไรมาครับ <laughs> นี่ โยเป็น โยเกิร์ตของจีนครับ เดี๋ยวค่อยไปลองกินกันแต่ไกด์เขาบอกว่าอร่อยเขาบอกว่าอร่อยเราก็ต้องอร่อยเองครับอ่ะโอเคเดี๋ยวเรา ไปเตรียมของนะครับแล้วก็เดี๋ยวแปดโมงเราจะขึ้นรถนะครับแล้วก็เดี๋ยวเราไปเจอกันที่ภูเขาหิมะ อ่าหลินปิงนะไม่ใช่นะครับอีหลิงนะครับ ฮัลโหลนะครับตอนนี้ก็เป็นช่วงเวลาประมาณแปดโมงแล้วนะครับ แต่ว่าตอนนี้นะครับ ฝนตกปล่อยๆนะครับ เราเขาบอกว่าถ้าฝนตกข้างบนอาจจะมีลมนะครับเช้านี้แล้วอาจจะได้เจอกับลม หนาวนะครับนั้นเตรียมตัวให้ดีนะครับ
เพราะฉะนั้น หนาวมาแล้วนะ
นี่นะครับ บรรยากาศ นะฟุกบอกว่าอยากเจอหนาววันนี้เพราะว่าเมื่อวานไปมาไม่ค่อยหนาวนะครับเพราะว่าเมื่อวานไปมาไม่ค่อยหนาวอยากหนาววันนี้นะครับ เดี๋ยวมารอดูว่าวันนี้จะหนาวกี่องศานะครับด้านบนแล้วก็ต้องใส่เสื้อกี่ชั้นนะครับนี่ครับฝนตก <laughs> คิดว่าไงครับ เรื่องนี้
วันนี้ฝนตก หนาวกว่าเดิมแน่
<laughs> นี่ครับ นี่ก็คือที่พักของเราเมื่อคืนนะครับนี่โอเคครับ เดี๋ยวเราไปเจอกันอีกทีเอ่อบน ภูเขาเลยก็ได้นะครับเนาะ
ยังไม่มีใครมาขโมยของเลยเรื่องสามก๊กก็จะมีอย่างหนึ่งที่แบบว่าชอบเล่าเล่าต่อมาเรื่อยๆนะคะอันนี้มันเล่ากันว่าตอนนั้นนะคะพอโจรนะคะเข้าไปเปิดประตูก็คือเอ่อเอ่อคนคนโจรนะคะก็คือกลัวกลัวนะคะกลัวงูนะคะทีนี้ในประวัติศาสตร์จริงก็คือไม่เคยมีใครบอกว่า
อันนี้เป็นแม่น้ำริมถนนแล้ววะ
สุสานของเล่าปี่
ระหว่างทางจะไป
เคยถูกขุดไม่
ภูเขาหิมะซีหลิง
อ่านะคะอันนี้ก็คือในสามก๊กตอนนี้
ก็
อ่านะคะเพราะว่าสามก๊กค่ะของ
<coughs> ตอนนี้เราขี่รถเนี่ยก็จะมีวิวให้เราชมตลอดทางเลยนะครับเป็นแบบมีทั้งหมอกมีทั้งแบบ
ใน เกี่ยวกับเล่าปีจะมีเล่ากัน นะคะเพราะว่าคนที่ได้เขียนหนังสือนะคะอ่าอูเฉินเอิงเออเออพูดผิด
บ้านเมืองนะครับแล้วก็ วัฒนธรรม
เอ๊ะ
ต่างๆนะครับ
จะนักเขียนชื่ออะไรนะ
ดูนะครับแต่ละที่เขาจะไม่เหมือนกันนะ
ไอ้นี่มันจะเป็นอันเขาจะเป็นคนที่ได้อยู่ในนะคะ
ก็จะมองเห็นวิวภูเขาไกลๆด้วยนะครับ
เป็นของภาพยนตร์
แล้วก็บ้านเมืองที่นี่ก็คือแบบ
อ่าเป็นภาพไทยเป็นภาพยนตร์หมดแล้วแต่ว่ามีนะคะสร้างโกจื้อค่ะ
น่าอยู่มากนะเพราะว่าอากาศดีมากนะครับเดี๋ยวดู
อาจารย์เฉินซื่อเขียนเขียนอันนั้นถึงได้ไปแบบแบบชอบ
เนี่ยฉากนี้สวยมากนะเหมือนเหมือนในหนังจีนเลยนะก็ระหว่างทางก็มีอะไรสวยๆให้ดูตลอดนะครับอย่าลืมแบบ
อ่าหรือว่าจะไปหาภาพยนตร์ค่ะมาดู อ่านะคะทีนี้
อย่าลืมเปิดกระจกดูด้วยนะครับ
มันก็มีค่ะเอ่ออันนี้ด้วยอย่างทุกวันนี้ก็คือมีบางกลุ่มค่ะเขาจัดไป
บางท่านปิดกระจกนอนหลับนะครับอย่าเพิ่งนอนหลับนะ ไม่ต้องกลัวเมารถครับเพราะว่าโค้งไม่ไม่ได้เยอะขนาดนั้นนะ
เอ่อศึกผาแดงด้วย ศึกผาแดงก็
นี่นะครับ ตอนนี้เราก็มาอยู่กันที่ อ่า ทางขึ้นภูเขาหิมะ
ชีอาน
ซีหลิง <laughs> ซีหลิงครับตอนนี้นะพวกของเราก็ไปขี้ครับ มาถึงก็ ที่เย็นครับ นี่ครับก็จะมีคนมาขายของด้วยนะครับ แต่ว่าเรา ถ้าเราเตรียมมาพร้อมเราก็ไม่ต้องนะแต่ถ้าเราไม่พร้อมเราก็ต้องซื้อนะครับ เราต้องขึ้นไปไกลเลยนะครับ ตอนนี้เดี๋ยวเรารอขึ้นกระเช้าเหมือนเดิมนะครับ นี่ก็คือบรรยากาศ ภูเขาหิมะชี เออเราไม่แน่ใจว่าเราต้องขึ้นไปตรงไหนนะครับ แต่ว่าเห็น กระเช้า น่าจะขึ้นไปทางนู้น
อ้าวเปิดไปแล้วเหรอ
บอกไปแล้วว่ามึงขี้อยู่ บอกไปในคลิปเรียบร้อย ภาษาไทยด้วยนะครับ แสดงว่าคนไทย มาบ่อยครับ
ไฟล์ภาษาไทย
อ่านนู้นอ่าน เหมือนเดิมนะครับ เราก็จะขึ้น กระเช้าขึ้นไป
สวยแล้ว
อืม หิมะสวยกว่าเมื่อวานเยอะเลย ดูมันแบบ เนี่ย
อารมณ์ดีจริงๆอ่ะ อันนี้มา อ๋อไทยรูปนี่อยู่เหรอ
มันคือ ไส้กรอกอีกแล้ว
ของเด็ด
โอเคครับเพื่อนๆตอนนี้เราก็อยู่ที่ภูเขาหิมะซีหลิงแล้วนะครับช่วยชีวิตเขาซิมเราเขาชี้เอาชูเยอะแค่ถ้าคนฟังภาษาจีนรู้เรื่องนะครับก็จะรู้ว่าผมพูดมั่ว <laughs> ไม่มีอะไรนะครับก็คือจะบอกว่าตอนนี้หิมะมันแบบโปรยนิดๆด้วยครับแล้วก็ มองไม่ค่อยเห็นอะไรเท่าไหร่แต่ว่าก็ยังได้เห็นหิมะหิมะอะไรอยู่นะแต่เดี๋ยวเราลุ้นกันว่าเขาบอกว่าถ้าลมพัดผ่าน
หิมะตก
ไป หมอกก็จะหายไปมองเห็นวิวได้ชัดขึ้นครับ เราก็ไปชมวิวที่ภูเขาหิมะซีหลิงกันต่อ
แล้วเดี๋ยวเที่ยงครึ่งมาเจอกันที่นานาร้านไอโตไอโต้นี่นะครับ
เฮ้ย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 
ต้องไม่เห็นว่าเป็นเลยมึงต้องปัดลงก่อนปะเอาเอาเอาหิมะออกก่อน
มันต้องใกล้ๆอ่ะ ไม่ขี่ไปไหนครับ
มันเป็นน้ำหรือเปล่านะนั้นอะ
อืม
ฮะ
น้ำที่กำลังจะกลายเป็นน้ำแข็ง
พวกมึงนอนนี่สักคืนไหมเนี่ย บรรยากาศดีนะ
นี่นะครับคือการเล่นสกีนะ ใครที่มา ที่เห็นไปเมื่อกี้นะครับก็เป็นภาพบรรยากาศของภูเขาหิมะซีหลิงนะครับ สถานที่ที่เรียกได้ว่ามี
วันใส่ยีแล้วเปียกใส่วอร์ม
เครื่องเล่นเยอะที่สุดใน เอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะครับ
ไม่หนาวเท่าไหร่
ก็ถือว่าเป็นลานสกีแล้วก็แบบวัยรุ่น จีนส่วนใหญ่เขาจะมาที่นี่กันเยอะมากนะครับแล้วก็ส่วนคนไทยเนี่ยจะเขาไม่แนะนำให้เล่นกิจกรรมอะไรพวกนี้นะเพราะว่า มันอาจจะเกิดอาการบาดเจ็บได้เพราะเราไม่ได้แบบเป็นเซียนนะครับ <laughs> โอเคครับก็ เดี๋ยวเรา ไปดูบรรยากาศกันอีกสักนิดนึงแล้วก็เดี๋ยวเราไปทานอาหารกันต่อนะครับเดี๋ยวมาดูกันว่าวันนี้ทัวร์เขาจะจัด อาหารอะไรไว้ให้เรานะครับอาจจะเป็น น่าจะต้องเป็นอะไรร้อนๆแล้วล่ะนะครับแต่ไม่ อ่ะ อ่ะ ไปแล้วครับแปะ
ดีนะ จุ๊บ
ต้องมาตรงนี้ พี่ผู้หญิงต้องมาตรงนี้
สวัสดีค่ะชื่ออะไรคะ
ใหญ่เนื้อดีกว่าเดี๋ยวเราลองเบอร์เกอร์เนื้อนะครับ ดูว่าอเมริกาโน่รสชาติเป็นไงบ้าง
จืดมาก จืดกับบ้านเราเยอะ
ไม่เคยกินนะครับน้ำส้มร้อนมันจะ อะไรอร่อยเหมือนน้ำส้มที่มันเย็นหรือเปล่าครับ
น้ำส้ม ซันควิกผสมน้ำ
อันนี้ไง มันใช่หิมะไหม แต่หิมะมันต้องมาหิมะหิมะครั้งแรกนี่ก็ไม่ต้องกลัวนะเพราะว่า ผมก็เพิ่งมาครั้งแรกเหมือนกันนะเนี่ย ก็ ผมคิดว่ามันน่าจะเป็นฝนนะเพราะว่า มันเป็นเม็ดเหมือนเอ่อฝนนะหิมะในหนังที่เราดูมามันไม่ใช่แบบนี้นะ อันนี้มันน่าจะเป็นฝน ฝนที่มันผ่านความเย็นจนมันคือความเย็นที่มันเย็นมากๆแล้วมันมาตกมามันผ่านมามันกลายเป็นแบบเป็นเม็ดแบบอย่างเงี้ย โอเคครับ ตอนนี้ก็เริ่มหิวข้าวแล้วนะครับแต่ว่าเขานัดเราเที่ยงครึ่งนะตอนนี้ก็เที่ยงประมาณเที่ยงสิบห้าแล้วนะครับ น่าจะได้ไปกินข้าวที่อาคารน่าจะเป็นอาหารแบบภัตตาคารเหมือนเดิมสอบถามไกด์มาแล้วเมื่อกี้ ไม่รู้มันตกออกมามันก็เป็นหิมะ เฮ้ยมึงเอาเดี๋ยวโทรหาเพื่อนกูก่อนฮัลโหลเฮ้ยมีเรื่องแล้วไอ้เหี้ยนั่นเราสมมติว่าลองมาเงี้ย เฮ้ยไหนวะไหนวะใครมีเรื่องนี่นี่ไอ้เหี้ยนี่เลยพี่เฮ้ยมึงมีเรื่องกับน้องกูเหรอเฮ้ยมึงมีเรื่องกับเพื่อนกูเหรอ ต่อยตัวเองอ่ะเข้าใจไหมงงไหม
มีความสุข
แต่ แล้วก็ มา จัดการกันนะครับ ผู้หญิงผู้หญิงฮะ
ตอนนี้เราก็เดินขึ้น ไปข้างบน แต่ รู้สึกว่าเหนื่อย ทั้งๆที่ไม่ได้เดินไวเลย เหนื่อย เฮ้ย เขาขึ้นกันแล้วอะ
นี่เราก็ต้อง ขึ้นรถกันก่อนนะครับ ขึ้นรถกันก่อนเพราะว่าเดี๋ยวเราจะลงไปข้างล่างแล้วนะครับ สวยมากครับที่นี่ครับ
ต้นไม้อยู่
อย่านะอย่ามาเล่นกับปิ่นมณีนะมึง
ขี้แตกไหม
有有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 来，没事，没不是来。
มาแล้ว
พี่ยังกินซานจ่างแล้วนะ
ไม่จอ
ได้อินเลยแล้วนะ <laughs> และนี่ก็คืออาหารเย็นของวันที่
สอง
สอง
อ่า
นะครับ หลังจากที่เราไปเที่ยวกันมาทั้งวันนะครับนี่นะครับ ทางทัวร์ก็ จัด ในส่วนของ ตัวอาหารให้เราอีกแล้วนะครับ วันนี้มาใน เหมือนคล้ายๆโรงเตี๊ยมนะครับ สวยอยู่นะครับ เนี่ยก็มีแบบ น่าจะมีการแสดงด้วยนะปกติแต่ว่าวันนี้เหมือนไม่มีนะครับ นี่นะครับ ตอนนี้ก็อยู่ที่ภัตตาคารนะครับน้องฟุกก็จะมาหา เขาเรียกว่าอะไรนะสักหนึ่งจอกนะครับ
หนึ่งไห
<laughs> นี่นะครับข้างในมีเหล้ามีมีแบบ สิ่งมึนเมาด้วยนะ ใครอยากกินก็ซื้อได้นะครับนี่อันนี้ก็เป็นสไตล์แบบ เหมือนในหนังจีนเลยนะครับ โอเคข้าวน่าจะมาแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไป ดูกับข้าวกันดีกว่านะ ว่ามื้อนี้จะมีอะไรแบบ แปลก มีอะไรแปลกๆให้เรากินกันหรือเปล่านะ มื้อนี้มีอะไรแปลกๆไหมครับ <laughs> มีอะไรแปลกๆไหมครับ <laughs> อ๋อ นี่ครับ มีทุกมื้อเลยนะครับ ไม่รู้ว่ารสชาติจะเป็นยังไงนะ เป็นไงบ้างครับ คำแรกติดใจ นะครับ นี่ตอนนี้ก็ทางทัวร์พาเรามาที่ เอ่อ พามาดู น้ำตกนะที่ออกมาจากตึกนะครับ เป็นแท่งสวยมากแล้วก็ เป็นแบบ สถานที่นะครับที่นิยมมาถ่ายรูปกันนะครับ เนี่ยไฟเขาจะเปลี่ยนสีนะครับ เปลี่ยนสีไปตลอดเลยนะครับ ก็จะเป็นตึกลักษณะนี้นะครับ เขาก็คือพาแวะมานะครับก่อนเข้าที่พักนะครับ ใครที่แบบว่าอยากมาถ่ายรูปกับตึก สวยๆแบบนี้นะครับ ก็ นี่เลยครับ ตรงนี้น่าจะเป็นย่านเศรษฐกิจนะครับ เพราะว่า ดูมันมีห้างใหญ่มากนะครับ ห้างอะไรไม่รู้นะครับ โคบอลอะไรสักอย่าง ใหญ่มาก โอเคครับ ก็เดี๋ยว ต่อไปก็เดี๋ยวน่าจะเข้าที่พักแล้วนะครับ แล้วเดี๋ยวเรา ก็ อาจจะไปเจอกันใหม่ กับที่ที่พักคืนที่สามของเรานะครับ อันนี้เป็นห้องนอนห้องที่สะคืนที่สามนะครับ ก็ไม่มีอะไรจะรีวิวแล้วครับก็คล้ายๆเดิมนะครับ ดีเหมือนเดิมนะครับ โอเค <laughs> อันนี้วันนี้ถือว่าเป็นวันที่เริ่มเพลียแล้วนะครับ
ห้องใหญ่มาก
แต่ห้องใหญ่นะครับกว้าง โรงแรมดีทุกวันเลยนะครับ โอเคครับอ่ะ